ทีนี้ค่ะลำดับถัดไปมาดูเรื่องของวิธีการผสมเครื่องดื่มนะคะ อย่างวิธีการแรกนะคะเราจะนิยมกันมากนั่นก็คือ Shake and Strain ก็คือการเขย่าและกรอง อุปกรณ์ในการผสมก็คือกระบอก shake หรือ shaker นะคะ รินส่วนผสมลงในกระบอก shake แล้วตักน้ำแข็งก้อนใส่ตามลงไป สี่ห้า ก้อน จากนั้นก็เขย่าด้วยความเร็วและแรง จนกระทั่งมีฝ้าขาวขุ่นขึ้นที่ตัวกระบอก shake ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็งลงในแก้ว แต่ถ้าบางสูตรเนี่ยไม่ต้องการน้ำแข็งก็กรองเพียงแค่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ แล้วเอาน้ำลงไปในแก้วนะคะ ข้อห้ามของวิธีการเขย่าคือ ห้ามเทส่วนผสมของเครื่องดื่มที่มีแก๊ส อย่างโซดา หรือน้ำอัดลมลงไปในกระบอก shake เพราะแรงอัดก็จะทำให้ฝาของกระบอก shake เปิดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มหกกระจายได้นะคะ ควรจะมาทำการ top ทีหลังในแก้ว เพราะฉะนั้นบาร์เทนเดอร์ก็จะต้องรู้สัดส่วนในการผสมนะคะ ว่าเครื่องดื่มที่เป็นพวกเหล้าจะอยู่สัดส่วนที่เท่าไหร่ แล้วนำมาเติมโซดาข้างนอกอีกเท่าไหร่ถึงจะเต็มแก้วพอดี ประเภทที่สองค่ะ ง่ายมากๆประเภทนี้นะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย ก็คือการ stir ก็คือการคนผสมนะคะ ส่วนใหญ่คนผสมในแก้วนะคะ โดยใส่น้ำแข็งประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ ก็คือไม่เต็มแก้วเนาะแต่เกือบเต็มนะคะ แล้วเทส่วนผสมลงในแก้วนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราผสมเหล้าหนึ่งแก้ว มีน้ำแข็งเศษสามส่วนสี่อีกหนึ่งแก้ว จากนั้นก็ผสมกันลงไปแล้วใช้ช้อนบาร์กระทุ้งนะคะ ด้วยความเร็วนะคะ หกถึงเจ็ด รอบนะคะ เน้นส่วนผสมที่เข้ากันง่าย แบบที่สามค่ะ Build and Pour วิธีการรินหรือเทนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงในแก้วที่มีน้ำแข็งรออยู่ โดยไม่ต้องคนนะคะ ใส่หลอดแล้วยกเสิร์ฟได้เลย เน้นสีสันของเครื่องดื่ม ใช้กับกรณีที่เครื่องดื่มนั้นเป็นส่วนผสมที่เข้ากันได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นน้ำผลไม้หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นเพิ่มเติมมากมายนัก แบบที่สี่ค่ะ วิธีการปั่น คือจะเทส่วนผสมทั้งหมดเลยลงใน blender หรือเครื่องปั่น แล้วปั่นจนเข้ากันนะคะ จนละเอียดเข้ากันเป็นเนื้อเดียว เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มผสมแบบสมูทตี้ จะใส่เหล้าหรือไม่ใส่เหล้าก็ได้นะคะ เป็นการผสมเครื่องดื่มที่ต้องการให้ส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างเช่นพวกผสมเฟรปเป้ น้ำผลไม้ปั่น หรือเครื่องดื่มชนิดปั่นแบบไม่ใส่แอลกอฮอล์นะคะ หรือเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นค็อกเทลที่โด่งดังก็คือเมนูพิน่าคอลาด้านะคะ ที่จะเป็นสีขาวใส่เหล้ามาริบูที่เป็นส่วนผสมของน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกะทินะคะเข้าไปแล้วก็ปั่นเร็วและแรง ก็เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของสาวๆเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้สึกในแนวของ tropical นะคะ ค่ะวิธีนี้ก็จะเป็นลักษณะของ บาร์นะคะที่เป็นลักษณะของการ เอ่อเทนะคะ เป็นการเทน้ำนะคะให้ไหลไปมาระหว่างนะคะ shaker สองอัน จริงๆแล้วมีมานานมากแล้วนะคะ ก็คือมีวิธีการมีขั้นตอน ถ้าคุณผู้ชมเคยทานชาชักก็เป็น skill หรือว่าทักษะเดียวกันเลยนะคะนะคะ เรียกว่าเป็นเทคนิค throwing นะคะ throwing ก็คือคล้ายๆกับการเทชาชัก ถูกใช้ในการผสมค็อกเทลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คือเกือบ หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว การเทแบบนี้นอกจากจะทำให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ย หากใส่น้ำแข็งไปด้วยก็จะทำให้เกิดความเย็น เกิด dilution จากน้ำแข็ง แอลกอฮอล์จะลดลงเหลือความกลมกล่อมเอาไว้ นอกจากนั้นยังสร้างฟองอากาศเป็นแบบ bubble ได้ด้วย คือเป็นฟองอากาศ ถามว่าทำไมเวลาเราไปกินชาชักเนี่ยค่ะ จะเกิดฟองอากาศนุ่มๆอยู่บนชาเนาะนะคะ ก็คือเกิดตัว bubble ขึ้นมานี่เองนะคะ ก็จะมีเทคนิคในการโยนแล้วถ่ายนะคะ ถ่ายเทน้ำหนักนะคะ ก็ไม่ถามว่ายากไหมเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกแล้วก็อยู่กับเรื่องของการ เข้าใจเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้แล้วค่ะ เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาจบกันด้วยสูตรนะคะที่เป็นที่นิยมต่างๆ อย่างตัวแรกเนี่ยถ้าได้ฟังมาตั้งแต่คลิปแรกๆก็จะพูดถึงบ่อยหน่อยนั่นก็คือเมนูโมจิโต้นะคะ เนื่องว่าจากว่าทำได้ไม่ยากเลย แล้วก็ทำในครัวเรือนได้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของใบสะระแหน่ น้ำมะนาว สามสิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร เหล้ารัมขาวหรือ white rum สองออนซ์ แล้วก็ top ด้วยใบสะระแหน่อีกรอบหนึ่ง เป็นเครื่องดื่มที่ขายดีมากๆเช่นกันนะคะ สูตรก็คือตามที่บอกเลยนะคะ ใบสะระแหน่ น้ำมะนาว น้ำเชื่อม เหล้ารัมนะคะ ใส่ใบมิ้นท์และน้ำเชื่อมลงในแก้ว บดใบสะระแหน่ด้วย muddle เล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำมะนาวหรือใส่มะนาวหั่นเสี้ยว แล้วตามเหล้ารัมลงไป จากนั้นใส่น้ำแข็งแล้วก็ shake หรือบางที่ก็จะไม่ shake นะคะ ใช้วิธีการคนก็ได้ค่ะแล้วก็จะใส่แก้วไฮบอลตกแต่งด้วยใบสะระแหน่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้จะชื่อว่า Hey Rudolph นะคะ ชื่อน่ารักมากนะคะ Hey Rudolph จะใช้วอดก้า สี่สิบห้า มิลลิลิตร ginger ale นะคะ หรือว่าน้ำขิงใส่โซดา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำ apple cider ยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำมะนาว ห้า มิลลิลิตร แล้วท็อปปิ้งด้วยแอปเปิลสีแดงนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยก็คือเทน้ำมะนาว ใส่วอดก้า ใส่น้ำ ginger ale แล้ว apple cider ลงในแก้ว คนให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป ตกแต่งตามด้วยแอปเปิลสีแดง สูตรที่สามค่ะ เรียกว่า gin gimlet นะคะ ก็จะใช้เหล้าจินเลย สี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่น้ำมะนาวนะคะ ที่ผสมน้ำเชื่อม ก็คือเอาน้ำมะนาวคั้นหนึ่งส่วน ผสมน้ำเชื่อมหนึ่งส่วน แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยโซดา อันนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดมาคนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำแข็ง ถ้าใครไม่ชอบเหล้าจิน เพราะอาจจะแรงไปสักหน่อย ก็เปลี่ยนเป็นวอดก้า หรือใช้เตกิล่าก็ได้ค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ เราเรียกว่าชื่อ Screwdriver Screwdriver จะมีน้ำส้มด้วยนะคะ สาวๆก็ชอบเหมือนกัน สามารถทานได้ง่าย ดื่มได้ง่ายนะคะ ประกอบด้วยวอดก้า สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำส้ม หก ออนซ์ top ด้วยส้มที่หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ก็จะได้แล้ว สาม อย่างแค่นั้นเองนะคะ เทส่วนผสมลงในแก้วคนให้เข้ากัน เติมน้ำแข็งตกแต่งด้วยส้มค่ะ อ่า มาการิต้าค่ะ ตัวนี้จะออกสีเขียวไม่ได้ใสนะคะ ไม่ได้ใส มาการิต้าสามารถทำให้เป็นสีสันสวยงามได้นะคะ ตัวนี้จะใช้บรองโก้นะคะ เตกิล่า สอง ออนซ์ เหล้า triple sec ที่เป็นเหล้าที่มีกลิ่นของส้มด้วย ครึ่งออนซ์ น้ำมะนาว หนึ่ง ออนซ์ น้ำเชื่อมครึ่งออนซ์ แล้วจากนั้นทำการ shake หรือผสมตกแต่งปากแก้วด้วยเกลือโคเชอร์นะคะ แล้วก็มะนาวหั่นแว่นเสียบค่ะ สำหรับสูตรต่อไปนะคะ เหมาะกับคนที่ อาจจะมีงานเฉลิมฉลองนะคะ หรืองานเลี้ยงต่างๆ ก็คือจะชื่อว่า Celebration Fizz นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวอดก้านะคะ Smirnoff Raspberry สามสิบ มิลลิลิตร มีน้ำสตรอเบอรี่ ยี่สิบ มิลลิลิตร มีแชมเปญหรือตัว Sparkling Wine หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร และตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ หรืออาจจะเป็นตระกูลของเบอร์รี่ต่างๆ ให้สวยงาม แล้วก็ top ด้วยตัวใบโรสแมรี่หรือใบไทม์ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่มีความหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือเป็นลักษณะ Old Fashioned นะคะ ก็จะมีอเมริกันวิสกี้ สองจุดห้า ออนซ์ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา เหล้าที่เป็นลักษณะของ bitter นะคะ bitter สามฝา เปลือกเลมอน และ top ด้วยชิ้นส้ม หรือเชอร์รี่นะคะ มาราชิโน่ ก็คือ top แบบนี้เลยนะคะ ก็จะให้เครื่องดื่มนะคะที่ดูแล้ว ค่อนข้าง เข้มข้นนะคะน่า เหมาะสำหรับคุณสุภาพบุรุษทีเดียวนะคะใส่น้ำตาลลงในแก้วตามด้วยเหล้า bitter สามฝาแล้วใช้เปลือกเลมอนคนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายจากนั้นก็เทอเมริกันวิสกี้ใส่น้ำแข็งคนให้เข้ากันนะคะด้านบนก็จะ top ด้วยชิ้นส้มหรือเชอร์รี่มาราชิโน่นะคะก็ได้เครื่องดื่มน่าทานแล้วค่ะ คิวบาริบราค่ะเป็นเหล้ารัมผสมกับโค้กดูเผินๆแล้วจะเหมือนกับน้ำโค้กนะคะก็คือใช้เหล้ารัมประมาณ หกสิบมิลลิลิตร โค้ก หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร มะนาวครึ่งลูก top ด้วยมะนาวข้างแก้วนะคะก็จะได้เครื่องดื่มง่ายๆนะคะที่ดูเหมือนกับโค้กนะคะแต่ว่ามีความ กลมกล่อมของตัวเหล้ารัมด้วยนะคะบีบมะนาวลงในแก้วก่อนจากนั้นก็ตามด้วยเหล้ารัมแนะนำว่าถ้าเป็นเหล้ารัมสีดำเนี่ยหรือว่าพวกกัปตันมอร์แกนเนี่ยก็จะเพิ่มรสชาตินะคะจากนั้นคนให้เข้ากันใส่น้ำแข็งเติมโค้กใช้มะนาวตกแต่งได้